เวฟ 110i 2010 ประมาณ 2020 LED นี่ตัวรถเดิมๆเลยมาดู นี่ล้อแม็กเดิมๆ คือรถมันแก่อะรถขี่แบบซื้อข้าวแกงเลยอะแต่ประเด็นนี่มาดูฮะ ตัวนี้เปลี่ยนท่อใบหนึ่ง GP Speed นะใบหนึ่งพันกว่าบาทคอสวยๆอย่างนี้เลย ที่สำคัญเนี่ยไอ้คันนี้เนี่ยผมจูน เดิมๆตัวเครื่องไม่แตะหม้อคงหม้อกรองเดิมหมดทุกอย่างเลยจูนอย่างเดียว คือตอนแรกๆมาเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่เร่งเครื่องตอนแรกๆไว้ แต่ว่าตอนเนี้ยพอหลังจูนเสร็จเนี่ยผมก็มั่นใจว่าเฮ้ยรอบมันได้ว่ะเลยทำคลิปให้ดู ใครที่ขี่รถเดิมๆนะตัว LED ตัวนี้นะผมมั่นใจว่าคือคันเนี้ย เจ้าของบอกว่าเดิมๆมาเนี่ยขี่แค่ 80 เอง 80 นี่ไปไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ผมการันตีว่าน่าจะมี100บวกนะมาฟังเสียงกัน ของใครอื่นๆนะ มาฟังเสียงคันนี้ดูครับเดิมๆ มาฟังเสียงท่อก่อน ฟัง ลอง อันนี้รอบมันต่างจากเดิมค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวให้ไปลองดูแล้วกัน คันนี้ก็ จบไปท่อใบหนึ่งแล้วก็รีแมป500ประมาณนี้พันกว่าบาท รู้เรื่อง น่าจะวิ่งดีกว่าเดิมอ่ะหอบมาละ นะบางทีรถเดิมๆอากาศมันเข้าน้อยหน่อย หอบมีนิดหน่อยนะ แบบเอาไปโชว์น้องๆได้ มานี้แล้วกันชุดนี้จบไปพันกว่าบาทครับ เครื่องไม่ได้แตะต้องอะไรเลย ใครมีรถตัวนี้ก็เชิญได้ และประกันนะวิ่งได้ก็วิ่งดีกว่าเดิมแน่นอน โอเคนะครับ ขอบคุณมาก